เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดไปว่าเฮ้ยเราตื่นเต้นกับหนังปลายปีเนี่ยเรื่องที่เราตื่นเต้นมากที่สุดเลยคือตำรวจแต่ง นึกออกไหมเราบอกเฮ้ยมันมีการเป็นหนังตลกที่พูดถึงเรื่องของวงการตำรวจได้อย่างตรงไปตรงมาเป็นการตั้งคำถามจากคนชายขอบที่ดีที่สนุกมีมุกตลกที่แบบเข้าข้อกับเราไม่ใช่ว่าตัวอย่างของวัยหนุ่ม 2544 ไม่ดีนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันก็มีความเป็นงานคราฟประมาณนึงมันเป็นงานที่แบบเราดูเหมือน 4 Kings ก็รู้สึกว่ามันมีความแบบเป็นงานคราฟที่ดี แต่ตัวอย่างวัยหนุ่ม 2544 ตัวที่2หรือเขาบอกว่าเป็นตัวเต็มเนี่ย เปลี่ยนแปลงความคิดผมไปเลยครับ วัยหนุ่ม 2544 แซงตำรวจแต่งขึ้นมาเป็นหนังอันดับหนึ่งในปลายปีผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมถึงได้แซงได้ทำไมมันแตกต่างอะไรกับตัวอย่างแรกหรอผมว่าตัวอย่างแรกมันเหมือนเป็นการแบบ introduce เฉยๆเหมือนเราเป็นแค่แบบไปอยู่ปากประตูคุกอะ เราพอมองเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคุกบ้างมันจะมีความรู้สึกกับการว่าเขาก็พาเราไปดูชีวิตในคุกเหมือนเราไปเดินทัศนศึกษารอบๆแล้วเดินกลับออกมาแต่ตัวอย่างเต็มหรือตัวอย่างที่2ของวัยหนุ่ม 2544 อันนี้เลยคือ การพาเราไปอยู่ในนั้นเลยครับมันนำทุกๆอารมณ์ที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเกิดกับคนที่เข้าไปอยู่ในคุกอะความหดหู่ความเครียดทุกความกลัว ความทุกข์ทนทรมานในจิตใจการเจอญาติทุกข์ทรมานกับญาติความรู้สึกว่าตัวเองจะตายความรุนแรง คือทุกๆอารมณ์ด้านลบที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในคุกมันประเด็งประดามาอยู่ในตัวอย่างนี้ทั้งหมดคือผมรู้สึกว่าตัวอย่างเนี้ยมันเหมือนเป็นหนังเรื่องนึงแล้วอะ คือไม่รู้ว่า mood and tone ชีวิตประจำวันของคุณจะเป็นยังไงอะแต่ถ้าคุณเปิดดูตัวอย่างนี้ปุ๊บคุณแม่งหดหู่ 100% คือตัวอย่าง 4 Kings อะ มันยังมีความแบบความมิตรภาพความเป็นเพื่อนความแบบความตลกที่มันจะเป็นแบบถ่ายทอดมิตรภาพแบบนั้นออกมาในหนัง 4 Kings ทั้งสองภาคแม้ว่าภาค2มันจะ dark ชิบหายก็ตามแต่เรายังเห็นความแบบความรักและมิตรภาพอยู่ในตัวอย่างอยู่บ้าง แต่วัยหนุ่ม 2544 อ่ะตัวอย่างอันเนี้ย มันไม่เหลือเลยเว้ยมันไม่เหลือความรักความ สวยงามทุกสิ่งทุกอย่างในหนังเรื่องนี้เนี่ยมัน เริ่มแต่งานภาพอ่ะ งานภาพคืออึดอัดมากอึดอัดและความรู้สึกของการแบบคนมันยัดอยู่ด้วยกันเยอะๆอยู่ในพื้นที่ที่มันแคบๆอาบน้ำนอนทุกๆโมเมนต์ของหนังเรื่องนี้มันรู้สึกอึดอัดตลอดเวลา เขาวางเฟรมภาพให้เรารู้สึกแบบนั้นนะมันไม่ใช่ความบังเอิญนะตัวละครอยู่คนเดียวในกรงก็จะถ่ายผ่านกรงถ่ายผ่านกรงเข้าไปเพื่อเห็นว่าตัวละครมันโดดเดี่ยวเวลาที่อยู่รอบๆเวลาอยู่ในพื้นที่เปิดก็จะให้มีคนอยู่เยอะๆเพื่อให้คุณรู้สึกว่ามันอึดอัด แต่เวลาอยู่คนเดียวปุ๊บกูเอากรงมาครอบเพื่อให้รู้สึกว่าว้าเหวโดดเดี่ยวถูกขัง นั่นคือทุกๆช็อตของหนังเรื่องนี้ที่เขาเลือกใช้ใส่มาในตัวอย่างเพื่อให้เรารู้สึกว่า มันอึดอัดเขาเห็นอาหารที่เป็นแบบเป็นก้อนข้าวที่แบบว่ามันขยักขยงไม่น่ากินอ่ะโอ้โหอยู่ในนี้ก็อึดอัดอยู่คนเยอะๆกูอยู่ก้อนข้าวเนี่ยกูยังหนักกว่านั้นโทนสีของเรื่องเนี่ยเป็นหนังที่ grading สีได้แบบมึงจะ dark ไปไหนมึงจะเครียดไปไหนมึงมีสีเขียวสีดำขนาดออกมาในที่สว่างยังรู้สึกว่ามันแปลกประหลาดอ่ะมันไม่สดใสอ่ะมันดูรู้สึกความทึมๆมืดๆคึมๆอยู่ตลอดเวลา มีภาพการโดนทำร้ายโดยผู้คุมที่ควรจะเป็นคนที่ปกป้องเราผู้คุมที่ควรจะเป็น justice ในพื้นที่แห่งนี้แม่งกูโดนเห็นผู้คุมกระทืบก่อนเลย
อยู่ในนี้ไม่ต้องสงสัยอะไรมาก เดี๋ยวจะนอนสลบไปโดยไม่รู้ตัว
ยังไม่ทันเห็น นักโทษด้วยกันกระทืบนะคุณเห็นผู้คุมแม่งกระทืบคุณก่อนเลยคือแบบแม่งคือแบบโอ้โหผมแบบไอ้เหี้ยมึงโหดชิบหายเลยว่ะ
เบียร์ กูให้สองตัวอยู่บ้านมึงนะ
จัดไปครับนาย เดี๋ยวผมไล่เบาให้แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยครับนาย
แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอะรู้สึกว่ามันใหม่มากสำหรับหนังไทยรวมถึงการพูดในสังคมที่เป็นสังคมเอเชียเลยคือมีฉากการข่มขืนไม่ใช่ฉากการข่มขืนการพูดถึงแบบว่ามึงจากพี่เป้
ว่ามึงจะเอาเหล็ก หรือมึงจะเอาเอ็น
เป็นตัวร้ายที่แบบมึงดูแล้วแบบแม่งน่ากลัวจริงแบบมึงจะเอาเหล็กหรือมึงจะเอาเอ็น และนางแบบขอร้องอย่าทำได้ไหมพี่อย่าทำได้ไหมพี่คือมันแบบมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันน่ากลัวเพราะบางครั้งอ่ะเราจะชอบคิดกันว่าแบบการโดนตุ๋ยเป็นโดนตุ๋ยไปเงี้ยในคุกมันเป็นเรื่องขำขันในเซตนอซียอซูตอใส่ไข่ใช่ไหมแต่เนี้ยเขาแบบไม่ขำอ่ะ ไม่ขำนี่ไม่ใช่เรื่องขำคือกูจะเอามึงโดยที่มึงไม่ตั้งใจมันก็ทำให้เห็นว่าการโดนข่มขืนในคุกอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องขำขันมึงไม่ได้แบบว่าเป็น LGBTQ แล้วมึงจะต้องแบบยอมทุกคนให้โดนทุกคนเอาได้มันไม่ใช่แบบนั้นมันคือความทุกข์ทรมานเหมือนกันปุ๊บเห็นหน้าโดนเละโดนแกล้งโดนทรมานยังไม่จบมีพูดว่า
กูไม่เคยได้ยินว่าคนที่แม่งจะตาย แม่งจะคิดถึงแม่ กูคิดถึงแม่กูอะ
โอ้โห โอ้โห มึงยังไม่พอทรมานไม่พอมึงจะเอาให้ตายเลยเหรอมึงจะเอาต้องให้กูตายในตัวอย่างนี้เลยเหรอ และปิดท้ายด้วยการบอกว่า ชีวิตในคุกมันก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ว่าวันนี้เป็นมึงเป็นกูพวกเราก็โดนกันสักวัน
มึงรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ความผิดมึง วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นกู เป็นมึง หรือใครสักคนตรงนี้ก็ได้ ในคุกก็แบบเนี้ย
มันแสดงให้เห็น ถึงคุกในประเทศไทยอ่ะซึ่งมันแตกต่างจากคุก ของสิ่งที่มันควรจะเป็นจริงๆที่ เรามาใช้ชดใช้ความผิดแต่ว่าการอยู่ในเนี้ยมันคือการต่อสู้มันคือการแย่งชิงมันคือการ มาทรมานหนังเรื่องนี้เนี่ยนอกจากไปถ่ายทำสถานที่ที่เคยเป็นคุกจริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงประกอบในเรื่องที่ไม่ใช่นักแสดงหลักเนี่ยก็เป็น อดีตนักโทษทั้งนั้นนะครับที่มาเล่าที่มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเป็นนักแสดงเพื่อที่ว่ามันจะได้เหมือนจริงมากที่สุด นั่นคือความตั้งใจของหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ความตั้งใจตรงนี้ไอ้ความต้องการจะถ่ายทอดเรื่องราวตรงนี้ออกมาผมใช้คำว่ามันมองเห็นได้ผ่านตัวอย่างนี้เลยงานคราฟต์บรรยากาศตัวละครนักแสดงแต่ละคนมันเหมือนกับว่าเขาทุ่มเทกับสิ่งนี้จริงๆแล้วเราแบบสัมผัสได้จากตัวงานจริงๆอะตัวอย่างแรกอย่างที่บอกเหมือนพาเรามาทัศนศึกษาแต่ตัวอย่างเนี้ยพาเราเข้าไปแล้วไปอยู่ในนั้นจริงๆแล้วทุกๆอารมณ์ความรู้สึกนะมันถ่ายทอดออกมาได้จริงๆถ้าตัวอย่างหนังมันขนาดนี้แล้วและหนังสามารถที่จะได้ขนาดนี้จริงๆผมว่า เผลอๆนี่อาจจะเป็นหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดของปีนี้ก็ได้วิมานหนามอาจจะมีคู่แข่งก็ได้ในปีนี้ผมพูดตรงๆนะ เรื่องราวในคุกของประเทศไทยเนี่ย เผลอๆเนี่ยฝรั่งเนี่ยมันอาจจะอินกว่าเรื่องวิมานหนามก็ได้นะเพราะวิมานหนามมันมีความรู้สึกแบบ เป็นละครนิดนึงอ่ะแอบมีความรู้สึกเป็นละครตบตีแย่งชิงกันนิดนึงอ่ะแต่อันเนี้ยมันเข้มมากๆแล้วถ้ามันแบบหนังมันออกมาดีได้เท่ากับที่เราเห็นในตัวอย่างตัวแทนออสการ์ไม่หนีไปไกล แล้วเผลอๆมันไปได้มากกว่านั้นด้วยนะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องราวที่มัน unique มากๆมันพิเศษมากๆมันเฉพาะสถานที่นี้ มากๆโหมันสุดจริงๆครับสุดจริงๆจากที่เราปรามาสว่ามันก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าตัวอย่างนี้มันเปลี่ยนความคิดเลยว่ามันทำได้ดีทำได้ถึงจริงๆความหดหู่ความน่ากลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าอยู่ในคุกเนี่ยเขาแสดงออกมาให้เรารู้สึกได้อย่างจริงๆในเวลาประมาณไม่ถึง3นาทีเสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น วัยหนุ่ม2544โอ้โหกลายเป็น top list ของผมในปลายปีนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะคิดยังไงกับตัวอย่างนี้กันครับชอบไม่ชอบหรือมีความรู้สึกไหมว่าโอ้โหมันหดหู่จริงๆหรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยพี่รู้สึกไปเองโอ้โหผมไม่รู้สึกเลยเลยผมชิลดูตัวอย่างไม่รู้สึกเลยเลยลองแชร์ลองแลกเปลี่ยนกันมาได้นะอยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นรู้สึกยังไงกับประเด็นนี้นะครับทวดบอก 4 Kings ทั้งสองภาคหน้าหนังเป็นหนังแอคชั่นความจริงคือดราม่าอันนี้คือดราม่าแบบเต็มๆเลยอะคุณฮวดบอกว่าวัยหนุ่ม2544หน้าหนังดราม่าในหนังจริงอาจจะดราม่าบวกบวกสยองขวัญเลยก็ได้น่ากลัวกว่าหนังผีอีกใช่ชีวิตจริงมันน่ากลัวหนังผีอยู่แล้วครับคุณนครินทร์บอกว่ามันไม่เหมือนเด็กช่างคนคุกคือยังไงก็ต้องโดนแน่ๆเด็กช่างมันยังมีทางสว่างหรือชีวิตแต่คนคุกมันไม่ใช่อย่างนั้นก็จริงนะครับ คุณเชยลอบบอกนึกถึง A Prayer Before Dawn ครับเลยที่ฝรั่งมาติดคุกในไทย อันนั้นก็เป็นฝรั่งไงแต่นี่คนไทยแล้วเรื่องคนไทยมันต้องดีกว่าอยู่แล้วครับ